สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำนายทายทักมั้นยิปซีนะคะ วันนี้นะคะมั้นยิปซีจะมาทายทักให้กับเพื่อนๆโดยการ Pick a deck เช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องใครกันนะคะจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ใครนะคะการจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะไพ่มีด้วยกัน3กองนะคะ กองสีเขียว กองสีฟ้า แล้วก็กองสีแดง ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงภาพหน้าของคนที่เพื่อนๆอยากให้เขาเข้ามาหาคุณนะคะ ไพ่นะคะอาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามตัวตนของเจ้าของโชคชะตานั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวเนี่ยนะคะ มาดูกันนะคะว่าใครกันนะคะจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ ราชินีถือเหรียญ 5 ดาบ Wheel of Fortune ราชาถือเหรียญ The Moon เด็กถือไม้เท้า 1 เหรียญ แล้วก็ Magician นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ได้บอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะ ตามไพ่นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ดูแล้วนะคะเป็นคนที่แบบดูดีมากนะคะ ดูภูมิฐาน มีความน่าเชื่อถือ ดูเป็นคนอ่อนโยน จิตใจดี มีฐานะการงานการเงินที่ดีด้วยนะคะ ดูไปเหมือนจะเป็นคนที่แบบหยิ่งๆทะนงตนหน่อยนะคะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะ เขาหรือเธอก็ดูเหมาะกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่แบบเข้ากันกับคุณดีค่ะ เหมือนต่างคนต่างก็ดูดี เพียบพร้อมแบบดูแล้วนิสัยของพวกคุณก็ดูจะคล้ายคลึงกันด้วยนะคะ เคมีเข้ากันได้นะคะ และอีกอย่างดูไปก็เหมือนกับว่าคุณทั้งสองนะคะ ถูกกำหนดให้มาแบบเจอกันอะไรทำนองนี้นะคะ ดูสีหน้าสีตาของเขาหรือเธอนะคะ จะดูแบบเศร้าๆนะคะ เหมือนคนวิตกกังวลตลอด แต่ก็ แต่ก็คือ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ หน้าตาก็แบบดูหล่อดูสวยนะคะ ดูภูมิฐาน ดูใสๆแบ๊วๆนะคะ พวกเขานะคะจะนำพาเอาความโชคดีนะคะ หรือโชคลาภมาให้คุณนะคะ พวกเขาเป็นคนที่แบบยังไงเก่งมากค่ะ ทั้งฉลาด ทั้งมีความรู้ความสามารถรอบด้านด้วยนะคะ มีพรสวรรค์นะคะ เวลาพูดเวลาจาคือ จะทำให้คุณนะคะหลงไหลได้ปลื้มตามเขาเลยทีเดียวนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ มาดูกันนะคะว่า ใครกันนะคะจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ใครกันนะคะจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ขอไพ่นะคะ เด็กถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย ไฮโรแฟนต์ ราชินีถือเหรียญ The Emperor 1ไม้เท้า แล้วก็10ไม้เท้านะคะ ค่ะ ตามไพ่นะคะ ไพ่ได้บอกว่า เขาหรือเธอนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนั้นนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีมากนะคะ เป็นคนสวย คนหล่อ รูปร่างหน้าตาดูดีมากๆค่ะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านดีทีเดียวเลยนะคะ บางทีอาจจะเป็นแบบเป็นเด็กวัยรุ่น แต่ก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ มีความรับผิดชอบ สูง มีความรับผิดชอบที่ดีมากนะคะ เป็นเหมือนแบบยังไงอ่ะ เป็นเหมือนพ่อพระแม่พระเลยนะคะ ต่าง เหมือนกับว่า ต่างวัยกว่าคุณพอควรเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะคะ มีความกระตือรือร้น แต่ก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบหนักมากมายเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูไพ่กองที่3กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะคะจะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ 5ไม้เท้า ราชินีถือถ้วย 10 ดาบ 9 ถ้วย เด็กถือไม้เท้า Hermit Judgment แล้วก็ 9 ดาบนะคะ ค่ะ ตามไพ่นะคะได้บอกว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ดูแล้วจะเป็นคนที่มีลักษณะ ชอบทำตัวเองแบบแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ชอบทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ดีนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ดีอ่อนโยนเลยทีเดียวนะคะ ดูเหมือนเขานะคะ หรือเธอเป็นคนที่แบบเศร้านะคะ เหมือนแบบยังไงอะเป็นคนที่สิ้นหวังมากมายค่ะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ แถมยังเจ้าชู้นิดๆนะคะ ชอบเก็บตัวรักสันโดษ หรือมีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ เหมือนกับว่าพวกเขาอยากจะกลับตัวกลับใจแบบเป็นคนใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าพวกเขาแบบยังไงเจอประสบการณ์แบบร้ายๆที่หนัก เป็นมรสุมหรือฝันร้ายที่พวกเขาไม่อาจจะลืมได้เลยนะคะ จึงเป็นผลทำให้แบบพวกเขาน่ะดูแบบเศร้าแล้วก็เหมือนคนวิตกกังวลตลอดนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีและก็สมหวังนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ